สวัสดีค่ะ พบกับ Health Connect ค่ะ ในวันนี้นะคะเราได้ข้อมูลจากสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ หรือสสส ร่วมกับจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ค่ะ มีการรายงานสถานการณ์การเข้าสู่วัยสาวของเด็กไทยในปัจจุบันค่ะ เป็นการเจาะลึกถึงสาเหตุและร่วมกันหาทางออกค่ะ ปัจจุบันประเทศไทยมีแนวโน้มเด็กๆเข้าสู่วัยหนุ่มสาวเร็วกว่าในอดีต โดยเฉพาะเด็กผู้หญิงอายุเฉลี่ยประมาณ 11 ปี อายุต่ำที่สุดคือ 7 ปี ซึ่งอาจสัมพันธ์กับพฤติกรรมการรับประทานอาหาร เช่น ขนม น้ำอัดลม ชา กาแฟ อาหารฟาสต์ฟู้ด วิตามินต่างๆ รวมถึงการใช้เครื่องสำอางและสิ่งแวดล้อม การเป็นสาวเร็วตามมาด้วยปัญหาต่างๆ เช่น ทำให้เด็กหยุดสูง สุขภาพและการตั้งครรภ์ไม่พร้อม โดยสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ได้เปิดเผยสถานการณ์เข้าสู่วัยสาวของเด็กไทย เพื่อเจาะลึกสาเหตุและร่วมกันหาทางออก ผู้อำนวยการสำนักสนับสนุนสุขภาวะเด็กเยาวชนและครอบครัวสสส บอกว่า เด็กเป็นสาวก่อนวัยอาจส่งผลกระทบต่อจิตใจ รู้สึกแปลกแยกจากเพื่อน ไม่มีความภาคภูมิใจในตัวเอง และส่งผลต่อสุขภาพที่อาจเกิดความเสี่ยง เกิดโรคไม่ติดต่อเรื้อรังได้ในอนาคต
งานวิจัยเนี่ยพอพบว่าอายุน้อยที่สุดที่เริ่มมีประจำเดือนเนี่ยแค่ประมาณ 8 ขวบนะคะลองนึกภาพว่าน้องเนี่ยยังไม่รู้ตัวเลยด้วยซ้ำว่าเกิดอะไรขึ้นกับตัวเองแล้วตัวเองจะสามารถมีความเสี่ยงยังไงได้บ้างนะคะการเข้าสู่ภาวะการเป็นสาวเนี่ยมันมีผลมากต่อสุขภาพทั้งสุขภาพกายสุขภาพจิตนะคะเรื่องของความเสี่ยงหรือว่าโอกาสที่จะเกิดโรคไม่ติดต่อเรื้อรังกลุ่มโรคที่เกี่ยวกับเรื่องหัวใจหลอดเลือดในอนาคตเนี่ยค่ะอีกประเด็นหนึ่งที่อยากพูดถึงก็คือว่าเด็กผู้หญิงที่มีประจำเดือนเมื่อมีการสำรวจแล้วเนี่ยแล้วถามความรู้เขาเรื่องว่า เขาคิดว่าการมีประจำเดือนเป็นเรื่องน่าอายไหมเป็นเรื่องสกปรกไหมปรากฏว่ามันค่อนข้างสูงมากเลยที่เขาคิดแบบนั้นอันนี้น่าตกใจมากแล้วก็มันเชื่อมโยงโดยตรงเลยกับเรื่องของความเสมอภาคทางเพศนะคะหากเด็กผู้หญิงไม่ได้รู้สึกดีกับร่างกายของตัวเองกับการมีประจำเดือนของตัวเองแต่กลับรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องแย่เนี่ยมันคือ self esteem มันคือความรู้สึกภาคภูมิใจในตัวเองอะที่มันติดลบอะทั้งๆที่ยังอายุน้อยๆขนาดนั้นแล้วลองนึกว่าเมื่อเขาค่อยๆโตขึ้นเนี่ย self esteem หรือความภาคภูมิใจความเคารพนับถือตัวเองเนี่ยที่มันต่ำมันจะส่งผลให้เขาเป็นคนแบบไหนเรื่องเหล่านี้เราอยากจะจุดประเด็นให้ภาคนโยบาย หันมาให้ความสำคัญกับเรื่องของการมีประจำเดือนครั้งแรกของเด็กผู้หญิงไทยค่ะ
อาจารย์ประจำคณะรัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยยังพบข้อมูลที่น่าสนใจ คือแต่ละปีมีเด็กอายุ 8-9 ปีใช้สิทธิ์บัตรทองและสิทธิข้าราชการ รักษาภาวะหนุ่มสาวก่อนวัย ด้วยการใช้ยากดฮอร์โมน ปีละ 400-500 คน ขณะเดียวกันยังพบว่าเด็กมีความรู้ความเข้าใจเรื่องเพศศึกษาและการดูแลตนเองในเกณฑ์ที่ต่ำ โดยเนื้อหาวิชาเพศศึกษาในโรงเรียนต้องปรับให้สอดคล้องกับสถานการณ์ที่เด็กเป็นสาวเร็วเพื่อป้องกันการถูกล่วงละเมิดทางเพศโดยที่ยังไม่รู้จักวิธีป้องกันก่อนจะกลายเป็นคุณแม่วัยใส
ตอนนี้นะคะที่ก่อนงานวิจัยนี้ก็คือเด็กถ้าเป็นประจำเดือนก่อนอายุ 8 ขวบนะคะก็จะได้รับการรักษาโดยมีการให้ยาเราเรียกว่ายาชะลอการเป็นประจำเดือนเนี่ยก็คือตั้งแต่ 8 ขวบ ถ้าเป็นเด็กผู้หญิงนะคะก็คือ 8 ขวบ แล้วก็จะหยุดการให้ยาเนี่ยตอน 13 ขวบ แต่ที่ผ่านมาก็คือจำนวนคนเข้าใช้บริการเนี่ยค่อนข้างน้อยมาก ปีหนึ่งก็จะประมาณ 400-500 คนนะคะก็จะเป็นกลุ่มพวกบุตรหลานข้าราชการเป็นเรื่องของสิทธิบัตรทองที่ ไม่คิดว่าครอบคลุมเด็กทั้งหมดนะคะ จากข้อมูลเราก็พบด้วยว่าการเรียนการสอนเพศศึกษาในโรงเรียนเนี่ยยังไม่ได้ตอบโจทย์ตรงนี้นะคะ ก็คือว่าเด็กกำลังจะเข้าสู่การเป็นสาวแล้วเนี่ยแต่ว่าโรงเรียนยังไม่ได้สอนเรื่องนี้นะคะ แล้วก็ทำให้เรามีความคลาดเคลื่อนมีแกประหว่างความรู้กับสิ่งที่มันเกิดขึ้นจริง แล้วก็ถ้าเกิดว่าเขาได้รับความรู้ตรงนี้ไปเนี่ยก็จะทำให้เขาดูแลตัวเองได้มากขึ้น รู้ว่าตัวเองเริ่มเป็นสาวแล้วนะคะ ก็จะสามารถที่จะดูแลตัวเองเพื่อป้องกันไม่ให้เขาถูกคุกคามทางเพศหรือมีความเสี่ยงในการที่จะเป็นแม่วัยใสมากขึ้นค่ะ
ขณะเดียวกันหากส่งเสริมให้เด็กออกกำลังกายมีกิจกรรมทางกายที่เพียงพอจะชะลอการเป็นประจำเดือนให้อยู่ในเกณฑ์อายุมาตรฐานได้ ข้อมูลจากงานวิจัยนี้จะผลักดันสู่นโยบายให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อส่งเสริมสุขภาพและอนามัยเจริญพันธุ์ของเด็กหญิงไทย หากปรับวิธีดูแลเด็กไม่ให้เป็นสาวก่อนวัยได้ เท่ากับส่งเสริมให้เด็กมีฐานชีวิตด้านสุขภาพที่ดี พร้อมเจริญเติบโตเข้าสู่วัยผู้ใหญ่ ลดความเสี่ยงของโรคไม่ติดต่อต่างๆได้ในอนาคต ถ้าเราไปปรับวิธีดูแลเด็กไม่ให้เป็นสาวก่อนวัยได้ค่ะ ก็จะได้ส่งเสริมให้เด็กๆได้มีฐานทางสุขภาพที่ดีต่อไป หมดเวลาแล้วนะคะ Health Connect ค่ะ เจอกันใหม่ครั้งหน้าวันนี้สวัสดีค่ะ